สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะลำไยพามากินไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวนะคะ แล้วก็แกงส้มจ้าพี่น้อง แกงส้ม ผักรวมนะคะ อันนี้จะเป็นปูม้าดองซีอิ๊วนะคะเนาะ ปูม้าดองซีอิ๊ว อ้ายเพิ่นซื้อมาฝากจ้าพี่น้อง ปูม้าดองซีอิ๊วนะคะ ยายจะกินกับข้าวจ้ะ กินกับข้าวสวยเนาะจ้ะเนาะ น่ากินบ่จ้า มาจ้า มากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ลำไยเอ่อ กินกับข้าวง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ ไข่เจียวจ้า ไข่เจียว ไข่เจียวกับข้าวสวยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มันบ่เห็นเนาะ ไข่เจียวแล้วก็ อันนี้จะเป็นแกงส้มจ้ะพี่น้อง คือจั่งที่ยายถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้แล้วจ้ะ แกงส้ม แล้วก็เอ่อ ปู ปูดองซีอิ๊วนะจ๊ะ ปูม้า นี่จ้ะ ปูม้าดองซีอิ๊ว มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง อาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ข้างนอกฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก อืม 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 เอาผัดผักจ้ะ อืม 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 เดี๋ยวช่วงบ่ายๆจ้ะ ก็สิพากันออกไปเบิ่งเห็ดขมอีกรอบหนึ่งจ้ะ ไปคือเก่าทีมงานเดิมนะจ้ะ มีอ้ายสู้แล้วก็ลำไย แล้วก็พริกเกียงจ้ะ เพิ่นให้ยายกินข้าวท่าก่อนจ้ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเพิ่นสิมารับ อืม พี่น้อง เห็นบ่ ปู เดี๋ยวสิมาซิมอั่นกะปูนะจ๊ะเบิ่งแหน่ มันว่าปูดองซีอิ๊วว่าซั้น กินแนวใดน้อบัดนี้ โอ้โอ้ตาย ปูดองซีอิ๊วพี่น้อง นี่แหม กินแนวใดล่ะนี่ โอ้ย ซิมก่อน จ้ะพี่น้อง มันจะเป็นประมาณนี้ เพิ่นว่าเป็นเป็นอีกะปูดองเด้อเพิ่นว่า ดองซีอิ๊วว่าซั้นเพิ่นว่า เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มก่อน อืม มันจะเป็นเนื้อหวานๆจ้ะ อืม แซ่บอยู่พี่น้อง เนื้อเป็นสิหวานหวาน เสียดายเนาะบ่ได้กินกับตำบักหุ่งเนาะ อืม อืม นี่พี่น้อง นี่ก็ปูดองว่าซั่นโอ้กินบ่เป็นเด้อนี่ กินสิบ่ อืม จ้าพี่น้อง แกงส้ม อืม ใส่บักหุ่งจ้ะ อันนี้หัวไชเท้า อืม เมื่อกี้นี่กล้องมันอันนั้นจ้ะ กล้องมันหลุดมันตก อืม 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 ผักผัก อืม มาทักทายกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กินเอาแรงก่อนจ้ะ เอาแรง เดี๋ยวสิออกไปป่าเห็ดจ้ะ มืด ฝนก็ตกดีดีจ้ะ อยู่ทางนี้ ยามฝนเนาะ ยามมื้อคืนนี่ โอ้ย เสียงกบเสียงเขียดจ้ะพี่น้อง ฮ้องว่าซั้นหนึ่ง ฮ้องเสียงดังมากเลยจ้ะ แบบจนนอนบ่หลับน่ะจ้ะ มันฮ้องเสียงดังหลาย หือ เผ็ด แกงส้มเผ็ดนิดนึง ประมาณว่า เรา อั่น พอเรารำคาญน่ะแหมจ้ะพี่น้อง อือ แกงส้ม โอ้ บ่เห็นคือเก่า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาทักทายกันนะจ๊ะ อืม กินแกงส้มเล่นก่อน เผ็ดอยู่จ้ะพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแต่ว่าก็แซ่บ แซ่บ ต่อเนาะ อันยามมื้อคืนน่ะจ้ะ นอนก็บ่ค่อยหลับ ไอ้เสียง เอ่อ กบ เขียด อึ่งอ่างจ้ะ ยายก็จน โอ๊ย เสียงดังดังพี่น้อง คือจั่งนอนอยู่ทุ่งนานี่ล่ะจ้ะ แต่ที่ยายอยู่หม้องนี้น่ะเป็นไอ้บ้านอำเภอจ้ะ ในส่วนของบ้านอำเภอเนาะ ชื่อหมู่บ้านชื่อบ้านอำเภอจ้ะ บ่แม่น บ่แม่นอำเภอเดะจ้ะ แต่ว่าชื่อน่ะชื่อว่าบ้านอำเภอ เป็นหมู่บ้าน แต่ว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่จ้ะ อยู่ในอำเภอสัตหีบนะคะ อยู่ อยู่ติดทะเลเลยจ้ะ หมู่บ้านน่ะ แต่ว่าของยายจะอยู่ฟาก อ่า ถนนสุขุมวิท อยู่ในวิทยาลัย เอ่อ เกษตรนะจ๊ะ อืม มื้อนี้ มื้อนี้ก็หยุดจ้ะ มื้อนี้เขาเจ้า เอ่อ เป็นวันหยุดชดเชยน่ะค่ะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะล่ะ วันหยุด เอ่อ เพิ่มจ้ะ เพิ่มอีกมื้อหนึ่ง มื้อวานนี้ก็หยุด มื้อนี้ก็หยุดจ้ะ ก็เลยสิชวนกัน ไปส่องเบิ่งเห็ดอีกจ้า มื้อนั้นเราไปเก็บ ไปแล้วไปส่องเบิ่งน่ะจ้ะ ฝนมันตกเนาะ ไปส่องเบิ่ง มันก็มีแต่ดอกน้อยน้อยจ้ะ ดอกน้อยน้อย บ่ดอกใหญ่ ก็เลยบ่กล้าเก็บเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยว ให้มันดอกใหญ่ก่อนค่อยเก็บนะจ้ะ เห็ดผึ้งขมจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขม อืม มาทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนน้อยน้อยน่ะจ้ะ ตอนที่ยาย ยายอยู่บ้านเนาะ ก็คือยายอะเป็นคนบึงกาฬจ้าพี่น้อง เป็นคนจังหวัดบึงกาฬ แต่กี้ก็เป็นจังหวัดหนองคายน่ะจ้ะ เป็นจังหวัดหนองคาย บัดนี้เพิ่นก็แยกมาเป็น เอ่อ จังหวัดบึงกาฬค่ะ จ้ะ เป็นจังหวัดบึงกาฬ อืม ยายก็เป็นคนจังหวัดบึงกาฬน่ะจ้ะ แต่ว่าก็มาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเนาะ อำเภอสัตหีบจ้ะ เฮ็ดงาน งานก็เฮ็ดเกี่ยวกับ เอ่อ โรงแรมนี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดเกี่ยวกับโรงแรม แต่ว่าตอนนี้เขา อ่า ปิดปรับปรุงอยู่จ้ะ ปิดปรับปรุง renovate ก็เลย เอ่อ ตอนนี้ก็มีส่วนของล่องเรือนะจ๊ะ มีส่วนของล่องเรือ เปิด เอ่อ โรงแรมนี่เปิดช่วงปลายปีจ้ะพี่น้อง อืม เปิดช่วงปลายปี เราก็เลย เอ่อ มีเวลาว่างเนาะช่วงนี้เนาะ มีเวลาว่างจ้ะ อืม มีเวลาว่างจ้ะ นั่นแหละ ยายก็ เอ่อ ก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ประมาณห้าปีแล้วจ้ะ มาเฮ็ดงานอยู่นี่จ้ะ อยู่โรงแรมนี่ประมาณห้าปีจ้ะ จากเดิมก็เป็นคนนั่นแหละจังหวัดบึงกาฬจ้ะพี่น้อง โดนโดนก็ได้กลับบ้านเทื่อจ้า อืม คิดฮอดบ้านอยู่ แต่ว่าโควิดเนาะ โควิดมันก็ เราก็เลยแบบโดนโดนกลับเทื่อหนึ่งจั่งซี้น่ะจ้ะ ย้านเพิ่นว่าให้ถ้ากลับดู๋หลายเนาะ ไทบ้านก็สิย้านจั่งซี้น่ะจ้ะ แล้วก็ เอ่อ ตอนน้อยน้อยเนาะ เว้าตอนน้อยน้อยยายน่ะมักมักไปหาเก็บเห็ด เก็บเห็ดขมอะจ้ะ เห็ดขม เห็ดยูคา เห็ดเผิ้งขมบ้านเรานั่นแหละ ยายก็มัก